ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนทีตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระคัมภีร์จากพระธรรมโรมบทที่ สี่ ข้อ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า
โรมบทที่สี่ข้อสิบแปดถึงยี่สิบห้า
แม้ดูว่าจะหมดหวังแล้ว แต่อับราฮัมยังเชื่อว่าจะได้เป็นบิดาของชนหลายชาติ ตามคำที่ได้ตรัสไว้แล้วว่า พงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมายอย่างนั้น ความเชื่อของท่านไม่ได้ลดน้อยลงเลย เมื่อท่านพิจารณาดูสังขารของท่าน ซึ่งเปรียบเหมือนตายไปแล้ว เพราะท่านมีอายุประมาณร้อยปีแล้ว และเมื่อคำนึงถึงครรภ์ของนางซาราว่าเป็นหมัน ท่านไม่ได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ท่านมีความเชื่อมั่นคง จึงถวายเกียรติแด่พระเจ้า ท่านเชื่อมั่นว่า พระเจ้าทรงสามารถทำสิ่งที่ทรงสัญญาได้ ด้วยเหตุนี้เอง พระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรม แต่ข้อความว่า ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมนั้น ไม่ได้เขียนไว้สำหรับท่านแต่ผู้เดียว แต่สำหรับเราด้วย ที่ทรงถือว่าเราเป็นคนชอบธรรม คือเราที่เชื่อในพระองค์ ผู้ทรงให้พระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นขึ้นจากความตาย คือพระเยซูผู้ทรงถูกมอบให้ถึงความตาย เพราะการล่วงละเมิดของเรา คือผู้ที่พระเจ้าทรงให้เป็นขึ้น เพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม
พี่น้องครับเราเห็นในข้อ สิบเก้า นะครับได้เขียนไว้ว่าความเชื่อของเขานี่คือของอับราฮัมเนาะไม่ถดถอยเลย เมื่อเขาเผชิญกับความจริง ดูค่อนข้างจะซีเรียสใช่ไหมครับไม่ถดถอยเลย แต่ในปฐมกาลบทที่ สิบหก นะครับ อับราฮัมกับนางซารา คิดว่าเขามีลูกด้วยกันไม่ได้ เขาจึงให้อับราฮัมเนี่ยไปมีลูกกับนางเฮกาไม่ใช่เหรอ และในปฐมกาลบทที่ สิบเจ็ด นะครับ เราเห็นว่าอับราฮัมเนี่ยยังหัวเราะ และยังสงสัยเลยใช่ไหมเมื่อพระเจ้ามาพูดกับเขาใช่ไหมว่าจะมีลูกกับนางซารา เขายังสงสัยเลยว่าคนอายุปูนนี้แล้วเนี่ยจะมีลูกกันได้ยังไง พี่น้องครับ อย่างนี้เหรอ ที่เรียกว่าความเชื่อของอับราฮัมเนี่ยไม่ถดถอย อย่างไรเลย จะไปเชื่อได้ยังไงจะจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงใช่ไหมครับ พี่น้องครับคำตอบ ขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจคำว่าความเชื่อยังไงครับพี่น้อง พี่น้องครับสอง option ด้วยกัน ถ้าความเชื่อแบบที่หนึ่งนะ ก็คือฉันถ้าฉันเชื่อจริง ฉันต้องทำได้ แล้วพระเจ้าก็จะให้ฉัน พี่น้องครับในกรณีของอับราฮัมนะครับถ้าเอาความเชื่อแบบนี้มาใช้ ถ้าอับราฮัมเชื่อว่าพระเจ้าจะให้บุตรกับนางซาราจริง ความเชื่อของอับราฮัมจะต้องไม่มีที่ติไม่ถดถอย พระเจ้าถึงจะให้บุตรกับเขา แต่พี่น้องครับเราเห็นใช่ไหมครับว่านิยามแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความเชื่อที่อับราฮัมเชื่อนะเพราะว่าอะไรครับเพราะสิ่งต่างๆที่เขาได้ทำไปเนี่ยแสดงให้เขาเห็นนะครับว่า แสดงให้เราเห็นว่าความเชื่อของเขาอ่ะมีที่ติแล้วก็ถดถอยถูกไหมถ้าเป็นความเชื่อแบบนี้นะแต่ถ้าเรานิยามความเชื่อแบบที่สองล่ะครับความเชื่อแบบที่สองคือฉันมีฉันเชื่อพระเจ้าแต่ฉันทำเองไม่ได้ฉันจึงต้องพึ่งการกระทำของพระองค์พี่น้องครับในกรณีของอับราฮัมเขาเชื่อใช่ไหมครับว่าพระเจ้าจะให้บุตรกับเขาเขาเชื่อคำนั้นใช่ไหมแต่อับราฮัมมองไม่เห็นหนทางเลยใช่ไหมครับที่พระเจ้าจะให้บุตรกับเขาเลยเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เขาก็เลยคิดว่าน่าจะง่ายกว่าไหมที่จะไปมีลูกกับนางเฮกาเพราะว่าซาราภรรยาของเขาเนี่ยอายุมากแล้วแล้วเขาบอกว่าจริงเหรออายุปูนนี้แล้วเนี่ยจะมีเป็นไปได้ยังไงเขาถึงหัวเราะใช่ไหมครับพี่ครับท่ามกลางความสงสัยท่ามกลางความเป็นไปไม่ได้อับราฮัมยังพึ่งหวังในพระเจ้าต่อไปครับพึ่งหวังในพระเจ้าต่อไปพี่น้องครับความเชื่อแบบที่หนึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของความเชื่อครับถ้าคุณเชื่อมากคุณก็จะได้มากแต่ความเชื่อแบบที่สองครับขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยพึ่งพาและวางใจในใครไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของความเชื่อความเชื่อแบบที่หนึ่งครับคนมักจะพูดว่าพระเจ้าต้องเอ่อพระเจ้าต้องการที่จะอวยพรคุณเปิดทางให้คุณแล้วแต่เราต้องใช้ความเชื่อเป็นเหมือนกุญแจใช่ไหมไขพระพรนั้นออกมาถูกไหมครับเราอาจจะได้ยินนี้บ่อยๆนะถ้าคุณไม่เชื่อพอคุณก็อาจจะไม่ได้เพราะว่ากุญแจของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่พี่น้องครับแต่ความเชื่อแบบที่สองครับคือการพึ่งพาแล้วก็วางใจในพระเจ้าผู้ทรงสามารถทำในสิ่งที่เราเองทำไม่ได้ พี่น้องครับที่สำคัญที่สุด ความเชื่อแบบที่หนึ่ง ความเชื่อแบบกุญแจนี่แหละครับ เราได้เครดิตนะครับ เมื่อพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราได้เครดิต เพราะเราเป็นผู้ไขกุญแจ แต่ความเชื่อแบบที่สองครับ พระเจ้าได้รับเครดิต คนแบบอับราฮัมนี่แหละครับ ไม่ต่างจากเราเท่าไหร่หรอก เขาสงสัยครับ เขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เขาหาทางซิกแซกครับเหมือนกับเรา แต่ในที่สุดครับ เขาก็ยังคิดว่าเขายังพึ่งในสิ่งที่เขารู้ว่าตัวเองทำไม่ได้ พึ่งพระเจ้าในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ พี่น้องครับเราเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตคริสเตียนเนี่ยยาก นะครับเราอาจจะเคยฟังคนอื่นพูดใช่ไหมครับโดยเฉพาะเมื่อเราไปเป็นคริสเตียนใหม่ๆใช่ไหม บอกว่าถ้าคุณมาเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยปัญหาของคุณจะหมดไป พระเจ้าจะแก้ปัญหาเรื่องการเงินของคุณ เรื่องการงานของคุณ เรื่องความเหงาของคุณเรื่องความไม่มีแฟนของคุณเรื่องความไม่มีลูกของคุณ พี่น้องครับอันนี้จริงบ้างนะครับ บางครั้งพระเจ้าแก้ปัญหาเหล่านี้ถูกไหมครับ แต่พี่น้องครับบ่อยครั้งปัญหาเหล่านี้ก็ยังอยู่กับเราครับ ยังอยู่กับเรา บางคนสอนเราว่านะครับถ้าคุณเชื่อถ้าคุณประกาศความเชื่อและคุณแสดงความเชื่อ พระเจ้าก็จะให้ แต่ถ้าคุณเชื่อไม่พอพระเจ้าก็อาจจะไม่ให้ พี่น้องครับความเข้าใจแบบนี้ อาจจะทำให้หลายคนรับใช้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเขาเชื่อแล้วก็รับใช้มากขึ้นเนี่ยพระเจ้าก็จะให้เขามากขึ้น แต่เชื่อไหมครับ ความเชื่อแบบนี้ ทำให้คนหลายคนเลิกเชื่อพระเจ้าไปแล้ว นะครับแต่ความเชื่อที่อาจารย์เปาโลพูดถึงครับ ไม่ใช่ความเชื่อแบบนี้ แต่เป็นความเชื่อที่พึ่งพาและพึ่งหวังในพระเจ้า ในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ ในสิ่งที่ตัวเอง เปลี่ยนไม่ได้ พี่น้องครับ พระเจ้าอาจจะดูแลเราโทษทีพระเจ้าจะดูแลเรานะครับ ไม่ใช่เมื่อเราเข้มแข็งเท่านั้นครับพี่น้อง แต่โดยเฉพาะเมื่อเราอ่อนแอครับพระเจ้าจะดูแลเรา เหมือนกับเมื่อเราเนี่ย จะต่อสู้ไม่ไหวแล้วอะครับ เมื่อเราอยู่ท่ามกลางปัญหาที่มันไม่มีทางออกแล้วครับ พระเจ้าดูแลเราครับ แต่วิถีทางและเวลาในการดูแลเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะครับเราต้องเข้าใจ ยกตัวอย่างนะครับ พระเจ้าอาจจะดูแลการเงินของเรา โดยไม่ได้ให้เงินกับเราครับ และพระเจ้าอาจจะดูแลงานของเรา งานที่เราไม่ชอบตอนนี้ครับ โดยการที่ไม่ได้ให้งานใหม่กับเรานะครับ และพระเจ้าอาจจะดูแลความเหงาของเราครับ โดยการที่เราไม่ได้ให้แฟนกับเราในวันนี้ แต่ในที่สุดครับ พระเจ้าดูแลชีวิตของคนที่พึ่งพาพระองค์ ในความอ่อนแอของเรา อย่างแน่นอนครับพี่น้อง อย่างแน่นอน เหมือนกับที่พระองค์ดูแลอับราฮัมและซาราท่ามกลางความอ่อนแอของเขา อย่างแน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะในความในในความเชื่อวางใจของเรานี้ พระเจ้าได้รับเครดิตแต่เพียงผู้เดียว ได้รับเกียรติแต่เพียงผู้เดียว ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าเราไม่เข้าใจทั้งหมดพระเจ้าค่ะว่าพระองค์ดูแลเราท่ามกลางปัญหาชีวิตของเรายังไงบ้างพระเจ้าค่ะ แต่ด้วยความเชื่อด้วยการพึ่งพาพระองค์ เราแบมือพระเจ้าค่ะ ขอให้พระองค์ทำในสิ่งที่เราเองทำไม่ได้ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเราด้วยพระเจ้าค่ะเมตตาต่อเราผู้ที่อ่อนแอขอพระองค์ทรงแสดงความเข้มแข็งของพระองค์ท่ามกลางความอ่อนแอของเราในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
กับผมอาจารย์ปรัชญาวิสุทธิยาครับ วันนี้ไม่ได้มานำรายการเฝ้าเดี่ยวครับ แต่จะมาแนะนำรายการที่จะทำให้เรามีมุมมองในการแก้ไขปัญหาชีวิตตามแนวทางพระคัมภีร์ในพระธรรมโรมบทที่ ห้า ข้อที่ สาม ครับ ความทุกข์ยากทำให้เราเกิดความทรหดอดทน และความทรหดอดทนนั้นทำให้เราเป็นคนที่พระเจ้าเห็นว่าใช้การได้ครับ อย่าลืมติดตามนะครับ